ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายดีร้อยโลเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Roblox Map
ขับรถอะไรก็ไม่รู้
ใช่
เบรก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 
มึง มึงเป็นคนหามานะ
เอา
ฟรีไปกันเถอะคืออะไรวะ อันนี้เลยปลดล็อก ชีวิตหนึ่งชีวิต อุ้ย เฮ้ย รถแบ็กแมน I am Batman แล้วไปไง
อ๋อ ถ้าเราเล่นครบเจ็ดวันเราจะได้รถสติ๊ดว่ะพี่ดิว
มึงจะเล่นให้ครบเจ็ดเลยเหรอ
ไม่เอาเล่นวันนี้วันเดียว อันนี้อะไร
<laughs> มันสุ่มรถได้นะ
เรามี ยี่สิบห้าเหรียญเองไม่พออะ
อันนี้แปดสิบเหรียญ แล้วไปไงเล่นไง
เฮ้ยเราสุ่มวงล้อได้ไหมหมุนวงล้อ
อ๋อนี่ไง ไหน หมุนยังไง
ไม่หมุนได้หมุนได้
อันไหน อยู่ไหน
นี่
ไหนวะ อ๋อ ดูที่ได้อะไร
ได้เหรียญมาร้อยหกสิบไปสุ่มดีกว่า
<laughs> อะไรอ่ะ คุณได้คืนชีพเหรอ กูได้คืนชีพสามเหรอ
จะได้รถมา รถธรรมดา ไป
มึงต้องเปลี่ยนรถปะ
สุ่มได้อีกรถหนึ่ง
สุ่มดิ กูไม่มีเหรียญได้อะไร
โอ้โห ได้อันเดิมเลยอู้
อย่างน้อยก็ได้ ไม่เอาเงินจากไหนวะ
โอ้ย ได้แต่รถเดิมมันล็อกปะวะ
ไปเร็ว ไปเร็ว
ดึงใส่รถก่อนใส่ไงวะ
รถยนต์ไง
ไหนรถเราอะจะรู้ได้ไงอันไหนรถเราอะ
ไม่รู้เหรอ อะไรรางวัลฟรี อุ้ยได้เหรียญสามสิบ
ใส่รถยังไงวะ
ไปไปไป
อ๋อ นี่
ไม่มีเหรียญ
ได้แหละ
ตั้งแปดสิบเหรียญเลยเหรอ แพงจัง ไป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 
ไปไงวะอ๋อ
นี่ไง เอาเบรกสีแดง เอ้ยเอ้ย อะไร มึงใช่ไหม มึงออกจาก
นี่เข้าแล้วนี่
อยู่ข้างๆกูใช่ไหม
อืม
ไป เริ่ม
แล้วรถมันจะเป็นรถเตอร์หรือรถพี่ดิว
รถกูปะ
เป็นรถพี่ดิวอ่ะ โอ้โห
แล้วไปไง
ขับไง อ้าวแต่เป็นคนขับอ่ะ อ๋อ หรือใครเป็นคนขับ อ๋อ
กูเป็นคนบังคับแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มึงอะขับ มึงอะคันเร่งกับเบรก ไป
แป๊บนึงเสียงดัง ใครมันบีบแต่
กูเนี่ย เฮ้ยถอยถอยถอยชนหิน
พี่ดิวว่าเลี้ยวยังไง
ถอยดิมึงก็ถอยดิ
ถอยอยู่เนี่ย
ทำไมถอยไม่ขึ้นอ่ะอ่ะเดินหน้าไปเดินหน้าไป เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่ดิวว่าขับดีดีดิ อ่าไปไป
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเออไปค่อยๆไป จะไปเปิดค้างค้างไงไม่รู้
อ๋อเตยเบรก เตยกลัวเรามาทางนี้เลยเหรอ
ไป เออโฉเฟี้ยวฟ้าว <laughs> มึง มึงมึงเร็วเกินอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ ไปไปเอาไป
เฮ้ยแต่แต่ต้องเป็นคนขับพี่ทิวจะได้เห็นรถเตย
อ่ะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวกู
อวดรถก่อนอวดรถก่อนอันนี้อะไรอ่ะ เอาโลบัก
นะ
ไหนพี่เข้าไหน
มันมีคนรอไปอันนู้นดีกว่า
เริ่มยัง
ไปไปไปเลย
มีแบบเดียวเหรอ
น่าจะยังไม่ปลดล็อก
นี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ย รีบแพ้ไม่ไม่สัญญาอะไรเลย
ไปด้วยไปเว้ย
ถอยดิ
ฮะ ไม่บอกอ่ะเออ
ถอย ว่าได้สุ่มรถอีกแล้ว
ไปสิ
ได้สุ่มรถอีกแล้ว
ลุ่มหาเหวอะไรตอนนี้ล่ะ ลุ่มยังไงวะน่ะ
รางวัลฟรีข้างบนไง
อ๋อกูยังไม่ได้สุ่มเลยไปสิ
พี่ดิวเดินหน้าดิ
อ๋อโทษที
พี่ดิวเป็นคนเดินหน้าไป
<laughs> เลี้ยวอะไรวะ
ไป
ไป
ค่อยไปค่อยไปเราไม่รีบเราไม่รีบ เราไม่รีบ
เดี๋ยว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  อะไรเนี่ยเอาถอยแล้ว
ไปเดินหน้า ไปค่ะ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไปไป
ไปไปเลย ไปเว้ย <laughs> ไม่ดีบ้างทางเนี้ย ถอยไม่ได้ด้วย
ในรีบเลี้ยวเกินเหรอ
ถอยไม่ได้อะ ถอยไม่ได้
วาย
หล่น
ในรีบเกินอ่ะ
มึง มึงรีบเหรอ
ไหนพี่ดิวลองสุ่มรถดีเผื่อพี่ดิวได้รถดี เราไม่ได้สักเหรียญเลย
เนี่ยเรารับของ เดี๋ยวได้จังไหน กูได้รถน้ำแข็งอะธรรมดา
เออได้รถเหมือนเตย
รถสีฟ้า แล้วแล้วเปลี่ยนรถไง
รถยนต์
อืม
แล้วก็หารูปน้ำรถน้ำแข็ง
แล้วอุปกรณ์เนี่ย
อ๋อมันมีแปดสิบเหรียญสองกล่องวะโถเอ้ย
แล้วเหรียญหาจากไหนไป
นั่นดิเลยไม่ได้สักเหรียญเลย
ใครควบคุมใครครับ
ไปขับดีกว่า แต่ไม่ถนัดควบคุมเอ้ยเออเตยเบรกเตยเบรก
มา
ไป ใส่ใส่รถแล้วใช่ปะ
ใส่แล้ว
นี่เราน้ำแข็งว่ะไป รีบเว้ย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  รีบเว้ยรีบเว้
รีบเหรอ
ย รีบเว้ยรีบเว้ย
รีบไหมมาไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะ
เมื่อวานแบบไม่เปิดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเว้ย
รีบเว้ยรีบเว้ยเอ้ยเอ้ย
ไปดิ
อุ้ยเพื่อนตาย
ตายเลยหยุดหยุด โอ้ยค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆเว้ยได้สิบห้าเหรียญแล้วเว้ย
ไปได้แล้วได้ได้ได้เว้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปดิ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบรก ไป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  ไปเอ้ยตัวอะไรอะ
โอ้โหโดนแค่นี้ก็ตายเหรอ
เลเซอร์ <laughs> กูยังเห็นว่าแม่งชนอยู่เลยนะ
อ๋อ
อะไรครับเนี่ยเว้ยได้รางวัลฟรีอะ
ได้รถคันเดิมเลยดวงเราไม่ดีเลยวะ อ๋อแล้วมันสามารถรับของตามเวลาที่เราเล่นได้
อะไรอะ รถธรรมดาสีแดง
เฮ้ย ไม่ได้สุ่มได้อีกแล้วอะสุ่มกัน
กูได้เจ็ดสิบเหรียญมึงเอาเงินจากไหนมาเยอะแยะวะ
เฮ้ยแต่ได้รถไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาอ่ะฮะ รถไม้
ไป
ใส่รถกัน ใส่ไว้ก่อนเพราะพี่ดิวเป็นคนขับอยู่ดีก็เป็นรถพี่ดิว
ไม่ใช่ว่ามันคืนชีพได้ไม่ใช่เหรอวะ
เราจะคืนที่ทำไมล่ะเรายังไปไม่ไกลเลย
เออเนาะ
อย่าเสียเลย มามา
ไปไปไป
เอาเพื่อนมันเล่นคนเดียวได้เหรอวะเมื่อกี้เพื่อนเข้าไปคนเดียว
ไปไหน ไม่รู้ อุ้ย
เอา
ก็ผิดโทษที
เอาทางไหนอ่ะ ลงทางลงทางลงทาง
ไปเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ไป
จอดตูดเลยจอดตูด บีบแกเว้ยบีบแต่เว้ย
<laughs> บีบแตรใหญ่เลย
อย่ามาขวางนะครับ
ไปเว้ยไปดิทำไมเหมือนค้างอะ เมื่อกี้กูเห็นเหมือนค้างถอยหน่อย ไป เออใจเย็นใจเย็น ค่อยค่อยค่อยๆไป ไปค่อยๆไปค่อยๆไป
เราไม่รีบเราไม่รีบ
หยุดหยุดหยุด อุ้ยไป ไปดิ ทำไมกูเห็นค้างอะ
แต่ไม่กล้ากดแรง
ถอยถอยถอย ก็บอกได้แค่เนี้ย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวนะ
รอติด
เวียนแล้วเวียนแล้ว
เราไม่ไปไหนสักทีอ่ะ
อะไรเนี่ย ไปไม่ได้อ่ะอ้าว ตาย
เอาใหม่มันต้องมีครั้งที่สองเสมอ
ใช่อ่ะ
สุ่มได้อีกไหมไม่ได้ละ
แหมมันก็ดูเวลาหน่อยสิ <laughs> ไป
เออใช้รถคันเดียวกันเลยว่ะ
<laughs> ใครบีบแต่วะ
<laughs> เตย มันใช้รถเหมือนเตยเอา
เอาเอาเอา
เอาข้างหน้าอะไรอ่ะข้างหน้าอะไรอ่ะ เฮ้ยมันชนมันชนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอ้าว
อ้าว
ระเบิดคู่เลย ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรฮะ
นั่นดิ อุ้ยได้สุ่มได้อีกแล้ว
อะไรอ่ะ อ้างอิงคืออะไร
ได้เหรียญไง
อ๋อ เราแพ้เยอะเกินเนี่ย
เออ โหเกือบได้รถในตำนานแล้วพี่ดิวเว้ย ได้รถมาอีกอะ
ได้แล้วน้ำแข็งอะ ไปต่อสุ่มได้ครั้ง ได้รถน้ำแข็งเงี้ย
มันจะให้พี่ดิวใช้รถน้ำแข็ง
อ้าดวง ยังเฮี้ยเลย
ไม่ใช่
อ๋อจะเป็นผู้คุมเหรอ
ไม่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 
เอ๋ยอย่าเป็นคนควบคุมก็ไม่บอก
เป็นคนขับ
ไป
ไม่มีใครบีบเลยนะ
เชี่ยแม่งเพื่อนขวางทาง
เราก็รอให้เพื่อนไปก่อนเราไม่รีบเราไม่รีบ จะถอยมาทำไมล่ะ
<laughs>
เฮ้ย ไปดิไปดิ มันขวางทางได้เห็นไหมการจราจรเนี่ยซื้อใบขับขี่มาเลย
ใจเย็นที่ใจเย็น ไป ค่อยๆค่อยๆ ไป ไปไปตรง ไป เฮ้ยมันขวางทางไปอีกทางก็ได้วะ โอ้ยเพื่อนชนเอาตายไปแล้ว เฮ้ย
พี่ดิวเลี้ยวไปไหนอะ
<laughs>
อยากเล่นน้ำก็ไม่บอกว่าโถ
ช่วงนี้ร้อนเลยไงอยากเล่นน้ำ
เอออากาศมันร้อนเนาะ
ใช่ช่วงนี้อากาศมันร้อน
กลับลงน้ำเฉยปะ
ไป ยังไม่ไปยังไปไม่ถึงไหนเลย
รีบเว้ยรีบเว้ยเว้ยรีบเว้ยรีบเว้ย ไปดิวะ รีบเว้ยรถคันแดงข้างหน้ารีบเว้ย
ว่ามาอาดเที่ยตรงนั้นอีกแล้ว อ้าวถอยไปใจเย็นดิ
ไปนะ
ไปไปไป ไป
ไปนะไปนะ
ไปสิ
ไปนะ
ไปสิ ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อย
เดี๋ยวรีบไปรีบไป
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 โอเค ไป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  อันนี้ต้องค่อยๆนะ โอเคไป โอเคตรงแล้วไป โอ้ยใจเย็น
<laughs> มันทางลาดมาเร็วมาเร็ว
ไปไปไป ไปค่อยๆค่อยๆโอ้ย
ชนชน
โอ้ยไปไปไป
มันมีระเบิดไปแล้ว
ใช่เหรอ
ระเบิด
เอาไปไป
จะไปยังไงวะ
ถอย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 เอาไปไปโอ้ยผ่านแล้วเว้ย ไปไปไป
เราต้องใช้ความใจเย็นที่เรามีทั้งหมด
ใช่เกมเกมนี้ต้องใจเย็น
เรารีบไม่ได้
ทำไมรถบดไม่ขึ้น
ใครไปบีบแต่วะ
ไป
ไม่มีไม่มี
ไป ไปไปรถ โอเค
อะไร
สีเขียว ไปกันสีอะไรวะ ถอยดิ
ติดหินติดหิน
อ๋อพอไป ถอย ใจเย็นใจเย็น มันบอกให้รอไฟเขียว ในเขียว มันไม่เขียวอีกไปเถอะ อ๋อเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ไม่รอด้วยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยติดรถติดรถ
ถอยถอยดิ ถอย ไปเร็ว โอ้ยโอ้ย
จิบหายแล้วจิบหาย
ไปไปไปได้ไหม ถอย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย โอเคไป
ไป
ไป ค่อยๆค่อยๆค่อยกระดึบไป โอ้ยเหี้ยเหี้ยระเบิด ไปข้ามสะพาน ไปไป
เราใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราใจเย็นความใจเย็นทั้งหมดที่เรามีอยู่ที่เกมนี้แล้ว เราจะหัวร้อนกับเกมนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ไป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 
ไปไป
สวย
เฮ้ยเรามาด่านหิมะแล้ว
ไอ้แมงมุมแล้วก็แพ้หิมะนะ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะคะ
โอ้ได้เงินแล้วไปทางไหนทางนู้นหรอ ไป ถอยถอย ทำไมไม่เห็นมีเพื่อนเลยวะ
นั่นดิ เพื่อนจะไปไกลเลยเฮ้ย
เอ อ ไป
เห็นไหมเห็นไหม
ไปไปไป
ความพอดี
ไปไป
ในการใช้
ไปไป ติด
ไปลงนรก
ถอยถอยเอ้ยถอยถอยถอย ไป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  เดี๋ยวอะไรอ่ะ
อะไรอะ
มันอ่านว่าอะไรอะ
เขียนว่าอะไร
เบรกด้วยอะไรอ่ะ
เบรก ก่อนก่อน ฮะ
ฮะ
เบรกก่อนค้อน
อ๋อ ไป
เราไปยังไงอะ
ไม่รู้
เราก็ซิ่งไปเลยไหม
เออติ้งไปเลย หยุด เฮ้ยรอเฉย ลอยแกเหรอไป <laughs> เฮ้ยผ่านเฉยเว้ย เอาขึ้นดิ ไปไปไป โอ้ยติด ไป ไปเอาเฮ้ยมันจะถอยทำไมเล่า มันจะถอยทำไมฮะ
ไม่ได้ถอยแต่แค่ผ่อนคันเร่ง
เออ เฮ้ยอุ้ย
อ้าวอะไรอะ
โอ้ย ค่อยๆไป ใครบีบแตรวะ เฮ้ย บอกค่อยๆค่อย
เรารีบอะเกินไปเกินไป
ๆมาฮ่ามีเยอะ <laughs> ไป ได้มาจากไหนวะสิบห้าเหรียญ
สงสัยเราเล่นครบเวลา
ไป ค่อยๆค่อยๆถอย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  ถอยถอยได้ปะ ถอยได้ปะ
ไม่ได้
ชิบหายละ
ไม่ได้
เอาเลยเอาถอยได้ไหม ทำอะไรได้ไหม
ทำอะไรไม่ได้เลย
เย้อะ เออ
เกินไปเกินไปพี่ดีมีอีกปะ
มี
เออ
ไป
แต่ยังเหลืออีกสองเลย
กูเหลืออีกสามอ่ะ
ดูยังไงว่าเหลืออะไร
ไป ไปสิ ค่อยๆค่อย
ตกไหมอ่ะ
ๆไปเลย ถอยถอย มึงจะถอยไหมถอยล้อติดดิ
เออ
อ้าวตาย
เอา เอาใหม่
กูเหลืออีกสองกันด้วย ค่อยๆไป ไปสิ ค่อยๆนะ ค่อย นี่ก็ค่อยเกิน
ก็สิเอาตกอ่ะ
ทางเลี้ยวค่อยๆ ไป ค่อยบันมึงสิ ไปได้ไหมเนี่ย อย่าบอกว่าติด ฮะ
ติด
บอกแล้วค่อยๆค่อยๆโธ่ทางเลี้ยว
เหมือนค่อยยากนะ กด
กูเหลืออันเดียวแล้ว
จะได้มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ดอกมันเห็นใจเตย
ไป ไปค่อยๆค่อยๆเลี้ยว โอเค ไปเอ้ย
แต่ค่อยๆไม่เป็นนะ
กด
เราจะได้รถแท็กซี่
กดเตี้ย
หมดแล้วนะ
กูเหลืออีกสอง ไป ไปค่อยๆไป ไปได้ไหม ใจเย็นเว้ย ตกอีกแล้วที่เดียวเลยไหมเนี่ย
ที่เดิม
ไปได้ไปแล้วเว้ย มึงจะไปทางไหนกับดักระเบิดในทางนี้ ไปทางนู้นไหม
ถอยใช่ไหม
ถอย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  โอเคถอย ไปอีกหน่อย โอเคไปไป ใจเย็นใจเย็นดิโว้ย ไป ไปไปเลย ใจเย็นแล้วมึงจะถอยทำไมเอ้า
ก็กลัว ไปเลยวะ
เออดูยังหวะเราไปเลย เอ
เอ้ยเอ้ยเอ้
อ ไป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 
ย
รอดเฉย ไปมึงจะถอยทำไมเล่า
มันไหลมันไหล รถไล่รถไล่อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ อะไรเนี่ย ไป
ไปนะ
มึงจะถอยทำไมเอ
มันไหลมันไหล้
ยอย่าเพิ่ง
มันไหล
<laughs>
รถมันไหล
โอ้คุมรถไม่ดีเลย ไปเหล็กอะเหล็กตาเลยนะมึง ติดอะไรอะ ติดเหรอ
อะไรวะ
ขี่ไม่ได้เหรอ
ขี่ไม่ได้เอาติดอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิติดอะไรอะ
เรายังไม่ได้ติดอะไรเลยนะ
เออ
ผี
ติดอะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้ด้วย แล้วไงอะ <laughs> แล้วไงต่อ กูกูรับของละ
อุ้ยได้
ได้รถแท็กซี่
แต่ก็ได้รถแท็กซี่
ไปกูของกูหมดละ
แต่ก็หมดแล้ว
ไป ค่อยๆนะตอนลงไปเร็วๆหน่อยเฮ้ยมันจะถอยไหมล่ะ ไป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 เลยเออ
ไปนะ ไปเลยนะ
เออเออไป
ไปเลยนะไปเลยนะ
ไป สวย
ไปเลยนะ
สวย เฮ้ยผ่านเฉยเว้ยไป
ไปนะ
ไป หมด
โอ้ my god
อ่าแล้วท่านผู้ชมเนี่ยไปได้แค่นี้แหละรถพวกเรา
ถูก
นี่ก็ ขอแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ